นะคะอ้อนก็เป็นพนักงานประจำเป็นเซลล์ขายรถนะคะแล้วก็มีช่วงจังหวะที่โควิดค่ะนะคะรถก็ขายไม่ค่อยดีแต่ค่าใช้จ่ายของเรานะคะค่าโทรศัพท์เรายังคงต้องจ่ายแพงๆจริงไม่จริงนะคะก็เลยนะคะ มีเพื่อนค่ะนะคะเพื่อนที่รู้จักกันมา นานมากเลยนะยี่สิบกว่าปีนะคะรู้จักกันในเรื่องของโหราศาสตร์หรือหมอดูเนาะอยู่ๆแกมาโพสต์โปร สองพันเก้าสิบ บาทต่อปีนะคะ เราก็คิดว่าเอ๊ะของเราจ่าย เจ็ดแปดร้อย บาทต่อเดือนปีหนึ่งก็เกือบหมื่นแล้วแต่เขาบอกของเขา วี ไอ พี ด้วยแต่ สองพันเก้าสิบ บาทเองโหถูกกว่าเราตั้งเยอะนะคะก็เลยโทรเข้าไปสอบถามนะคะแล้วจังหวะนั้นนะคะอาจารย์นัทของเรายัง เขาเรียกว่าเพิ่งเริ่มเข้าสู่วงการไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลได้ดีก็เลยเป็นหน้าที่ของโค้ชพี่หมูประภัสสรน้อยศรีนะคะขอเสียงปรบมือให้กับโค้ชนะคะโค้ชของหนูนะคะคือได้ได้มีโอกาสได้โทรมาบอกเรากันทางโทรศัพท์ทุกคนค่ะวันนั้นนะคะเราไม่ได้รู้จักส่วนตัวเลยนะรู้จักกับการที่นะคะอาจารย์นัทได้ให้เรารู้จักเพราะเราอยากรู้เรื่องไงวันนี้ค่ะธุรกิจของเรานะคะรู้หนูรู้สึกว่ามันง่ายเนาะอ่ะวันนั้นพอถึงเวลานั้นปุ๊บนะคะได้คุยกับโค้ชพี่หมู นานพอสมควรนะคะสองสามชั่วโมงนะคะในการคุยถามว่าเข้าใจอะไรไหมไม่เข้าใจนะคะแต่รู้อย่างเดียวว่าวันนี้ เราก็แค่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเอารายจ่ายค่าโทรศัพท์ของเราทั้งปีเนี่ยมาย้ายที่จ่ายเปลี่ยนที่เขาเรียกเปลี่ยนที่ซื้อนะคะย้ายที่จ่ายมันก็ได้เป็นธุรกิจแล้วนี่นะแล้วก็ที่สำคัญถ้าเราเข้าร่วมโครงการที่นี่มันก็ทำให้นอนเนี่ยนะจากที่ค่าจ่ายค่าโทรศัพท์แพงๆเหลือแค่ สองพันเก้าสิบ บาทต่อปีเองนะคะก็ไม่คิดอะไรมากนะคะตัดสินใจสมัครเลยนะคะโค้ชพี่หมูก็ให้อ้อนนะคะคีย์ใบสมัครนะคะทางโทรศัพท์นั่นแหละทุกคนนะคะอ้อนก็คีย์เสร็จเรียบร้อยนะคะก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะเออนะคะเสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นเนาะเราก็เริ่มไอ้ช่วงจังหวะที่เราคุยเนี่ยนะคะก็ เราก็คอยตามเพราะว่าพี่หมูให้ข้อมูลได้ดีนะคะคอยตามแต่พอเราวางสายไปแล้วก็เริ่มมีสติเอ๊ะเราจ่ายตังค์ไปแล้วแล้วเราได้อะไรนะก็ถือว่าเมื่อก่อนเคยทำธุรกิจเครือข่ายที่มันมีสินค้าจับต้องได้แต่อันเนี้ยนะคะมันเป็นธุรกิจที่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราไม่ต้องจับต้องไม่ต้องถือของแล้วไงคะมันก็เลยทำให้เราต้องงงเนาะแล้วก็เลยโทรเข้าไปสอบถามโค้ชพี่หมูมาอีกครั้งเนาะพี่หมูก็เลยให้รายละเอียดมาค่ะนะคะในเมื่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเราตัดสินใจรับโอกาสแล้วเนาะทีนี้พอตัวเองได้รับโอกาสแล้วนะคะก็เลยนะคะ เปิดโอกาสให้กับคนใกล้ตัวนะคะโค้ชพีเอสรหัสภักดีหงจีนดาวุฒค่ะนะคะที่มีโอกาสได้เข้ามานะคะในครอบครัวของ Top Up ชีวิตด้วยเหมือนกันค่ะนะคะพอนะคะพี่พีเอสได้สมัครแล้วเราก็เลยเดินทางไปที่ Top Up Select นะคะเพื่อไปดูว่าหน้าตาคฤหาสน์เป็นแบบไหนนะคะพอได้เห็นปุ๊บนะคะเราก็เห็นถึงความมั่นคงเลยว่าวันนี้ เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาบ้างแต่ส่ ส่วนใหญ่ที่ไปจะเป็นตึกอาคารพาณิชย์ต่างๆ ไม่ใช่บ้านเลยนะคะ แต่วันนั้นไปแล้วประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็เจอท่านประธานนะคะที่เป็นกันเองมากๆนะคะ แล้วก็ไปฟังการบรรยายค่ะนะคะ เราก็เลยพอเข้าใจว่าอ๋อตรงนี้มันเป็นโอกาสได้นี่นะคะ ตรงนี้แหละนะคะ มันจะทำให้อ้อนหลุดวงจรการเป็นลูกจ้างได้ และที่นี่แหละมันจะทำให้อ้อนเอาโอกาสดีๆแบบนี้นะคะไปส่งต่อผู้คนมากมายได้นะคะ เมื่อเห็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ ถามโค้ชพี่หมูค่ะว่าวันนี้ หนูอยากสำเร็จแล้วหนูต้องทำอย่างไรนะคะ เพราะอะไรวันนี้เขาบอกว่าความสำเร็จที่เนี่ยไม่ต้องคิดเองค่ะ เพราะเรามีพี่เลี้ยง เรามีเศรษฐีก็คือพี่เลี้ยงของเราที่จะมาคอยบอกเราอยู่แล้วนะคะ เมื่อรู้อย่างนี้ก็เลยวางใจว่าวันนี้ฉันจะสำเร็จแล้ว ฉันไม่อยากเป็นลูกจ้างแล้ว ก็เลยตัดสินใจทำค่ะ เชื่อไหมทุกคนนะคะ ในเมื่อเราตัดสินใจทำแล้วนะคะอ่ะห้าวันอ้อยสามารถสร้างรายได้ถึง ห้าหมื่น ทำให้อ้อยเขียนใบลาออกได้จริงๆ จากนั้นก็ได้ลาออกแล้วก็มาทำนะเต็มตัวตรงนี้ เพราะเชื่อว่าวันนั้นเราใช้แค่เศษเวลานะคะ มาทำยังได้ขนาดนี้ ถ้าเราเอาเวลาทั้งหมดมาทำล่ะ เราจะได้ขนาดไหนนะคะ จนได้เขียนใบลาออกนะคะ แล้วตอนนี้ปัจจุบันตัวเองก็อยู่ในตำแหน่ง Ruby แล้วนะคะ แล้วก็โค้ชเบสก็อยู่ในตำแหน่ง Ruby แล้ว คือวันนี้ทุกคนค่ะ วันนี้ค่ะ ทุกๆอย่างที่เราทำมันก็คือเราก็ทำเพื่ออยากจะได้เงินถูกต้องไหมคะ แต่วันนี้โอกาสทางธุรกิจของเรานะคะ อ้อนมองเห็นว่าเราลงทุนแค่เพียงครั้งเดียว แล้วที่เหลือคือการเก็บเกี่ยวตลอดชีวิต ไม่ใช่ชีวิตเรานะ ชีวิตลูกหลานเหลนโหลนหรือร่ำรวยโลดอะไรของเราอีกต่างหาก วันนี้เพียงแค่ว่าเราเรียนรู้นะคะ เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำ และที่สำคัญวันนี้เรามีพี่เลี้ยงเยอะแยะมากมายที่จะมาให้นะคะ เขาเรียกให้ความช่วยเหลือเรา เพราะฉะนั้นวันนี้อ้อนถือว่านะคะ ธุรกิจที่นี่เป็นธุรกิจที่สวยงามมากๆนะคะ แล้วมันก็เลยมีโอกาสได้ทำให้อ้อนมายืนอยู่ณจุดนี้ เพราะก่อนหน้านี้เป็นคนที่พูดไม่เก่ง คนที่ไม่กล้าแสดงออกเลย แต่วันนี้ค่ะได้เปลี่ยนตัวเองมาไกลมากจากการที่ ตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำอะไรที่ไม่เคยทำก็ทำอะไรที่ไม่กล้าก็กล้า จนสามารถมาจับไมค์ได้แบบนี้ ก่อนหน้านี้คือไม่ได้นะคะ จะสั่นเป็นเขาเรียกว่า <laughs> เป็นเป็นเจ้าเข้านะคะ แต่วันนี้